เอาแล้วครับเอาแล้ว สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาหา ยิงปลาคือเก่าแล้วครับ นี่ครับไม้ครับ ไม้สวยครับ นี่ครับ แต่ว่าก็มีอุปสรรคแน่ครับมีแตนครับผม ไม้งามครับหนาขึ้นเบิ้งครับผม หาไปลุ้นน้ำกันนะครับ อาจจะมีตัวให้ชมกันมั้งครับ นี่ครับอุปกรณ์ เก่าแล้วครับผม จะใส่ซองเส้นนะครับ พร้อมเรียวกัน ไปเบิ่งกันทั้งต้นไม้เลยได้ครับผม ครับไปลุ้นน้ำกันครับ ครับมาเบิ่งวิวกันครับ หนาลุ้นครับผม หนาลุ้นครับไม้ครับ ติดตามกันนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว หลอดไก่ชีเมิดครับ เอาแล้วครับ โอ้โห ดึงมันไว้ก่อนครับ แบบนึงนะครับ โอ้ ได้ไก่ยีเบิดหลอดแล้วครับ ต้องฝืนดึงไว้แล้วครับ ตื่นเต้นอีกแล้วครับผม เดี๋ยวเลยครับ ตื่นเต้นอีกแล้วครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะลองปล่อยถิ่มไว้ มันเหนื่อยก่อนครับ ไปไกลโหดครับ ครับ
เบิ่งกันครับ ไม้มันหกเนี่ยครับผม เลยบ่อยากปล่อยมันไก่ครับ โอ้ตื่นเต้นอีกแล้วครับ ตื่นเต้นอีกแล้วครับ เริ่มเศร้าดินแล้วครับผม มาดูกันยาวๆครับ ขออภัยด้วยครับ กล่องบ่ นี่ครับผม เดี๋ยวจิตัดภาพพายเบื้องข้างล่างด้วยครับ
นี่ครับ เห็นไหมครับ เอาขาวไต่น้ำครับผม คือกลางหัวอยู่เลยครับ เรียนในข้าวหนึ่ง โอ้ตื่นเต้นอีกแล้วครับผมมันๆครับ นี่ครับบอกแล้วไม้งามๆตรงนี้โตครับผม กับฝาก กดเลยกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจ ให้เด้อครับ จะหาคลิปใหม่ๆเบิ้งครับผม ลงไปเบิ้งป่าข้างล่างเลยครับผม นะครับ เอาไปเบิ้งป่ากันครับ ครับ แล้วครับผม โอ้ กล่องครับ ไปหลายๆครับ กันนะครับ เดือดเลยครับ แล้วครับรุ่นนี้นี้ มาครับ มาดูครับ นี่ครับ ยอดเลยครับตัวนี้ มันจะเจ็ดแปดหกเจ็ดโลหมดเด้อครับนี่ ครับ ยอดเลยครับ ครับ ครับ นี่ครับ จากเคียอันนี้มันแล้วครับ ได้เพียเลยครับนี่ครับ สะบัดครับ นี่ครับ อู้ไงครับตัวนี้ แต่เคยยิงได้มาครับผม นี่ครับ มึงครับ ของอาจจีหย่อนแสงให้เด้อ ครับไงครับเดี๋ยวจะไปสร้างให้เบิ่งนะครับผม ก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์นะเด้อครับ แก้มือสำเร็จแล้วครับผม โอ้ ตื่นเต้นครับผม ตื่นเต้นครับนี่ปืนครับ เอามันๆครับผมไปลุ้นกันครับว่าจีได้จักโลครับผม ไปเลยครับ ปลาชะโดครับ ปลาโด ครับ มึงใส่ครับผม ใหญ่เลยครับ ตาไปลุ้นกันนะครับ จักโลครับ นี่ครับ